Krungthai เนี่ยไม่ได้เป็น Digital Traditional Banking ที่คิดแบบตัวเองยังเป็นตัวกลางอยู่ แต่เราจะเป็น Full Scale Digital Banking ที่คิดว่าเราเป็นอะไรก็ได้ ที่ออกนอกกรอบแล้วทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้น เพราะฉะนั้นบทบาทของการให้บริการต้องไม่มีข้อจำกัดเป็นดินแดนที่ไม่มีขอบเขต
Next ตัวใหม่นะครับ เนื่องจากเราทำเป็น native application วิธีการใช้งานเนี่ยความลื่นไหลเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ จากเดิมที่เรามีหน่วงๆบ้างเนี่ยมันก็จะไม่มีละ มันจะค่อนข้าง smooth ความ stable เนี่ยเรียกว่าตัว Krungthai Next เนี่ยเราเขียนหลังบ้านใหม่หมดเลย การออกแบบตัว ยู เอ็กซ์ เองเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนให้ customer สามารถ customize ตัวฟีเจอร์เนี่ยเอามาไว้ด้านหน้าเองได้ มีธีมที่เปลี่ยนไป ตอนแรกเนี่ยเรามีแค่ธีมเช้ากลางวันเย็นเนาะ อนาคตอาจจะมีธีมอื่นๆ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้ ตัว Architecture เนี่ยรื้อใหม่หมดเลยแล้วกันยกเครื่องใหม่หมดเลยนะครับ เดิมทีเนี่ยเราเป็นเรียกว่ามี Legacy ค่อนข้างเยอะ แต่ตัวใหม่เนี่ยเรายกทั้งหมดเลยเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับเพื่อที่จะ scale ได้นะครับ ถ้าเรา scale ได้เนี่ยเราสามารถเพิ่มฟีเจอร์ได้นะครับ เราสามารถเพิ่ม เอ ไอ เพิ่มความฉลาดให้มันได้ ลองมองภาพดูว่าเวลาลูกค้าเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเราต้องใช้ power ของคอมพิวเตอร์นะครับในการคำนวณว่าลูกค้าคนนี้เราจะให้โปรโมชั่นอะไร อะไรบ้างที่จะเหมาะสมกับลูกค้าคนนี้ ตัวที่เรา design by scale เราสามารถเพิ่มขยายหดได้ตลอดเวลานะก็จะตอบโจทย์เรื่องของ เอ ไอ ในอนาคตได้ด้วยเหมือนกัน เพิ่ม experience ใหม่ๆให้กับลูกค้าด้วย เราสามารถพูดได้เลยว่า Krungthai Next ตัวใหม่เนี่ยมี security ที่ดีที่สุดในประเทศณปัจจุบันเลยนะครับ ข้อมูลตั้งแต่เข้ามาหน้าบ้านเนี่ยยันหลังบ้านเนี่ยทุกอย่างถูก encrypt หมดนะครับ ไม่ได้บอก encrypt แบบเดียวด้วยนะครับ encrypt ซ้อน encrypt อีก เพื่อที่จะป้องกันข้อมูลของลูกค้า ในเรื่องของ sensitive data เองเนี่ยก็จะมีการ hash นะครับเพื่อที่ไม่ให้ระบุตัวตนได้ อย่างเช่นพวกชื่อนามสกุลบัตรประชาชน และ hash เสร็จแล้วเนี่ยยัง encrypt อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ถูกเก็บนะครับอยู่ใน Krungthai Next เนี่ยปลอดภัยแน่นอน การเข้าใช้งาน Krungthai Next นะครับครั้งแรกเนี่ยก็เพิ่มความง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆ คือเราใช้ตัว Face นะครับ Recognition นะครับเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เรียกเป็น world class เทคโนโลยี มีการฉายแสงที่หน้า มีการทำ motion detect นะครับยืนยันได้แน่นอน มั่นใจได้แน่นอนว่าข้อมูลที่ทำในการเรื่องของการเปิดการใช้งาน Next เนี่ยเป็นข้อมูลยืนยันตัวตนที่ถูกต้อง
ฟังก์ชันกับฟีเจอร์ ถ้าเรามองในมุม Digital Traditional Banking เนี่ยอีกหน่อยจะเหมือนกันหมด แต่จุดที่เราคิดว่ามันเป็นความแตกต่างเนี่ยมันมี สองสาม จุด จุดที่ หนึ่ง Krungthai Next เนี่ยเป็น scalability by design คือเราดีไซน์เพื่อให้มัน scale up ได้แบบไม่จำกัด อันที่สองเนี่ยเราเปิดมุมมองของการที่บอกว่าในอนาคตจะเป็น full scale digital banking ถ้าเราจะเป็นตัวกลางทางการเงินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยความสำคัญของเราจะลดลงลดลง งั้นเราต้องออกนอกกรอบ กรุงไทยเนี่ยไม่ได้เป็น Digital Traditional Banking ที่คิดแบบตัวเองยังเป็นตัวกลางอยู่ แต่เราจะเป็น Full Scale Digital Banking ที่คิดว่าเราเป็นอะไรก็ได้ ที่ออกนอกกรอบ แล้วทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้น บทบาทของการให้บริการต้องไม่มีข้อจำกัด อันที่สามเนี่ยเราสร้างทีมที่สามารถเอาข้อมูลมาสร้างเป็นความฉลาด ตรงนี้จะต้องทำทีมและทำข้อมูลให้มากขึ้นมากขึ้น เพื่อทำให้เรามีความโดดเด่นในการที่จะเข้าใจลูกค้า engage ลูกค้าในยุคที่เป็นสงครามทางด้านดิจิทัล ธนาคารนอกกรอบจะสำเร็จได้ต่อเมื่อเราสามารถที่จะทดลองของใหม่ๆ เราสามารถที่จะเอื้อประโยชน์ให้คนที่อยู่นอกธนาคารเข้ามาร่วมมือกับเรา ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น Open Platform พอเราทำ Open Platform ที่มีคนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็หวังว่ามันจะเป็นแรงดึงดูดให้บริการดีๆ จากคนอื่นที่อยากจะมาร่วมแพลตฟอร์มเรา มาร่วมเป็น partner ให้กับเรา เราสามารถเอื้อให้กับคนตัวเล็กๆ ที่เข้ามาที่แพลตฟอร์ม สามารถที่จะให้บริการ แล้วสามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับเขาได้